นะครับขออนุญาตยกมาอยู่ข้างๆนะครับ ในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ตามมาดูจังหวัดภูเก็ตกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับประเภทคู่ชาย ในรายการ กีฬาแห่งชาติครั้งที่48คัดเลือกภาค4นะครับเรียลไทม์ คะแนนขณะนี้นะครับ11-10 คะแนนครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำอยู่ โอ้โทษ
แค่อย่างเดียว ก้าวไกลอ่ะรู้นี่ต้องก้าวไกล ที่เขาพูด
ภูเก็ตน่าจะเหลืออยู่2เหล็กในมือนะครับมือตี สมพงษ์พงกลาง1เหล็กแล้วก็ท่านผู้การการประปานะครับ อำเภอขนอม ดำรงคุ้มเพชรยังเหลืออีก1เหล็ก คะแนน11-10อาจจะเลือกตีเป้านะครับลูกนี้ ตบโอ้โห โดนเป้าจริงๆนะครับโดนเป้าจริงๆสุดยอดมากสุดยอดมากเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับ อันนี้ต้องยกเครดิตให้มือตีนะครับสมพงษ์พงกลางครับ คะแนนยังอยู่ที่ 11-10 เหมือนเดิมครับสุราษฎร์เป็นฝ่ายนำ สมพงษ์พงกลางขึ้น แก่นไปอยู่ที่ระยะ8 เมตรนะครับ ท่านอาจารย์บุญจองก็วัดแล้วว่าโอเค50 เซนห่างจากขอบสนามเส้นเชือกด้านบน เล่นได้ครับ สถานการณ์กลับมาอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันนะครับยังออกได้ทั้งสองหน้านะครับทั้งสุราษฎร์ธานีและของจังหวัดภูเก็ต ดำรงคุ้มเพชรวางไปแล้วครับสวยครับห่างจากเป้าไปทางขวาของแก่นนะครับประมาณ30 เซนครับ คู่ชายในรอบนี้ก็ยังเป็นรอบ8ทีมครับแข่งขันในระบบน็อกเอาท์นะครับไม่จำกัดเวลาครับ เกมเดียว ผู้ชนะเข้ารอบ4ทีมครับ สุราษฎร์ขึ้นไปแล้วยังไม่เปลี่ยนครับแต่อยู่ในโซนสวยงามครับ น้องสุราษฎร์ซ้ำลูกสอง ต่ำที่เดิมเลยครับที่เดิมนะครับปั๊บกระโดด
การติดก็มืออะไร การติดตู้ อยู่ดีปีปงตีตู้ไม่สู้สักคน ปีปงตีตู้นี่จบเลย นี่เหมือนตีพิษไปตั้งห้องไม่แข็ง
สวยงามครับสวยงาม ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงสนามไปแล้วลงลูกไปในสนามแล้ว4ลูกนะครับ ลูกที่4เปลี่ยนครับ สมพงษ์พงกลางครับมือตีของทีมจังหวัดภูเก็ตเข้าวงแล้วครับ โดนครับเอาละครับเอาละครับโดน ลูกออกนอกสนามไปนะครับ ระยะห่าง ระหว่างแก่นกับลูกที่ได้แต้มนะประมาณ30เซนนะครับ และลูกระดับ2ก็ประมาณ50เซน นะครับมีอยู่2ลูกในสนามเท่านั้นนะครับ ลูกที่5ของสุราษฎร์ธานีกำลังจะลงไปในสนามครับ ปึ๊บ น่าจะสั้นไปนิดนึง น่าจะสั้นไปครับนะครับลูกสุดท้ายของสุราษฎร์ธานีครับจะ น้องต้องเลือก น้องเลือกวางนะครับ หรือว่าน้องสุราษฎร์ธานีทำได้ไหม ยกไปแล้วโรยไปแล้ว ครับ มือตีภูเก็ตคงเลือกตีเปิดหน้าลูกที่อยู่หน้าเป้าก่อนครับ เพื่อสะดวกต่อการ วางอีก2แต้ม โอ้โหเปิดหน้าได้อย่างตั้งใจจริงๆ จังหวัดภูเก็ตแต้มตามอยู่10-11ครับแต่ตอนนี้ฝ่ายสุราษฎร์ธานีหมดลูกแล้วนะครับ ต้องการอีก2ลูกเพื่อเกม
แต่วางไม่แน่วางแล้วตีกง
ยังไม่ลงก่อน เอาลงมาเลย ลงมาเลยเป็นโซ่บ้านก่อนนักกีฬาต้องลงมาเลยก่อน ลงไปเลยใช่ไหม
ถ้าสมพงษ์เดินเข้าวงมาตีอย่างนี้แสดงว่าน่าจะตีแล้วได้รับ2ครับ แสดงว่าเมื่อกี้วัดแล้วชนะ ตีรับ2ครับถ้าตีลูกคาไว้เกมเลยครับ อึ๊บ ได้2แน่จะได้3หรือเปล่า ไม่ได้นะครับลูกสปินถอยหลัง spin back ออกไปทางข้างขวานะครับแรงไปหน่อยครับ ตอนนี้ได้2คาอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้การทำลงวางอีกลูกเพื่อเกม อึ๊บ ไม่แน่ต้องวัดว่าเกมไหมต้องวัดเอานะครับ เกมครับน้องสุราษฎร์ธานีสวัสดีครับ นะครับผลปรากฏว่าจังหวัดภูเก็ตนะครับแซงขึ้นมานำในไม้สุดท้ายนะครับ ได้เข้ารอบ4ทีมครับ